สวัสดีครับผม เพจสินค้านำเข้าจากจีนนะฮะ วันนี้จะมา test จี พี เอส ให้ดูนะฮะ นะฮะรุ่นนะฮะ จี เอฟ ศูนย์ เจ็ด นะครับ นะฮะรุ่นนี้นะฮะ จี เอฟ ศูนย์ เจ็ด นะฮะ คือลูกค้าบางคนที่เอาไปใช้นะฮะ จะมีปัญหาอยู่เรื่องเดียวนะฮะที่หลักๆที่ผมเจอนะฮะ ก็คือ ไฟแดงมันไม่ยอมดับนะอันนี้ผมเทสให้ดูนะครับ เดี๋ยวค่อยดูนะครับ อ่านี่ติดอยู่นะครับเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะฮะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ บางตัวนะมันก็มีแบบ error บ้างอะไรบ้างนะฮะคือมันต้องเข้าใจเล่นมันสักนิดหนึ่ง นะครับ ปัญหาบ่อยมากอันนี้อันนี้ดับไหมกระพริบนะฮะกระพริบไปนะครับกระพริบไปนี่ดับแล้วนะครับ ดับนี่แสดงว่าใช้ได้แล้วนะครับ ใช้ได้นะฮะ ถ้าดับอย่างนี้ถือใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดค้างอยู่เลยเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะฮะ อันนี้ผมก็เปลี่ยนให้ลูกค้าเหมือนกันนะฮะไม่ใช่ว่าผมไม่รับผิดชอบนะครับ แต่ที่ผมสั่งมาคือเขาไม่รับไม่รับไม่รับผิดชอบผมเลย ผมเปลี่ยนเขาก็ไม่ได้นะฮะต้องต้องเข้าใจผมด้วยนะ แต่ผมมาเปลี่ยนให้ลูกค้าได้นะครับ แต่ไอ้ทางนู้นเปลี่ยนให้ผมผมไม่ได้นะครับ อันนี้อีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวลองอีกตัวให้ดูนะอีกตัวนี่อีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ ว่ามันจะดับไหมนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะฮะประมาณไม่ถึงห้านาทีนะครับ แต่ละบางครั้งเราก็ต้องขยับซิมด้วยนะครับบางทีซิมมันไม่สัมผัส สัมผัสหน้าไอตัวทองเหลืองมันนะมันก็ไม่ดับนะฮะ นี่อันนี้ดับนะครับกระพริบไปนะครับ กระพริบไปนะครับ อย่างเงี้ยคือใช้ได้นะฮะ นี่ลูกค้าลูกค้าโทรเข้าได้เลยนะฮะโทรเข้าฟังเสียงได้เลยนะครับมันจะรับอัตโนมัตินะครับแต่ ลูกค้า ต้องมีเงินในซิมนะครับ ซิมตัวนี้ไม่จำเป็นต้องสมัครเน็ตนะครับ ไม่จำเป็นต้องสมัครเน็ตนะครับ อันนี้ผมดูดูให้อย่างไม่ต้องตัดต่อนะอัดวิดีโอให้ไม่ต้องตัดต่อเลยนะครับ ส่วนรหัสการส่งข้อความนะฮะการส่งข้อความการดูแผนที่นะฮะ ให้ดูในนี้นะครับ หรือไม่ก็ดู YouTube นะฮะพิมพ์รุ่นเข้าไปใน YouTube นะฮะแล้วก็ ดูว่ามันใช้รหัสอะไรส่งส่งเลขอะไรส่งคืออะไรนะมันจะมีรหัสมันอยู่นะเช่นส่งแผนที่มา ส่ง restart เครื่องนะครับ มันจะอยู่ใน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 นี้ทั้งหมดนะครับถ้าถ้าเราไม่เข้าใจก็ ก็ต้องดูใน YouTube ประกอบนะครับผมเองก็ดู YouTube เหมือนกันนะครับ นะครับ